หลังจากที่ได้แนะนำอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ตัว Drive Motor ไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้เราจะใช้งานจริงๆนะครับ โดยตัวเนี้ย มันเป็นงานที่ผมจะใช้ในการทำการอบรมนะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจาก โรงเรียนมัธยมของนครราชสีมาเนี่ยนะครับ โดยผมจะใช้ตัวเนี้ยเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ก็คือเราจะใช้ตัวเนี้ยควบคุมให้ตัวรถเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ พูดง่ายๆก็คือการควบคุม DC Motor นั่นเองนะครับ แต่ในลักษณะของการควบคุมก็คือจะเป็นการควบคุมแบบ 2 Channel เลยนะครับ แล้วผมจะให้มันทำงานร่วมกับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เราเรียกมันว่า Ultrasonic โดยผมตั้งโจทย์ง่ายๆว่าถ้าเจออุปสรรคหรือสิ่งกีดขวางให้ถอยแล้วทำการ เลี้ยวนะครับ เราอาจจะให้มันกลับหลังก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ ผมจะใช้ตัว Ultrasonic เนี่ยนะครับ เขียนโปรแกรมควบคุม คู่กับตัว Uno ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ ทดลอง test เพื่อใช้วัดระยะทางให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะเอาไปประกอบเข้ากับตัวรถ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทดลองการวัดระยะทางนะครับ ก็บอร์ด Uno นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ Shield นะครับ ที่ใช้สำหรับการต่อทดลองนะครับ แผง protoboard นะ แล้วก็ตัว Ultrasonic นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของรถที่ผมได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ เราก็จะนำในส่วนของ Shield นะครับ มาต่อ ลงในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานนะครับ
สำหรับการออกแบบใน part แรกนะครับ ก็คือเป็น part ในส่วนของการวัดระยะทางนะครับ เราจะใช้ในส่วนของตัว ultrasonic ซึ่งในส่วนของ ultrasonic เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์อยู่ 2 ตัวนะครับ ซึ่งตัวหนึ่งจะเป็นในส่วนของตัวส่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นส่วนของตัวรับนะครับ ซึ่งในลักษณะการทำงานของมันเนี่ยก็คือจะส่งสัญญาณออกไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ไปสะท้อนกับตัววัตถุนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวัตถุชิ้นเล็กเกินไปการสะท้อนอาจจะผิดพลาด ดังนั้น ในลักษณะของตัววัตถุเนี่ยถ้าเป็นวัตถุชิ้นใหญ่สามารถให้ผลที่ค่อนข้างแม่นยำนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อสะท้อนไปแล้วเนี่ยนะครับ เสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะสะท้อนกลับ โดยเสียงที่สะท้อนเนี่ยจะเป็นเสียงที่เราไม่ได้ยินนะครับ เราเรียกว่าเสียง Ultrasonic ก็คือระดับเสียงที่มีความถี่สูงกว่าเสียงที่เราสามารถได้ยินนะครับ โดยหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ มันก็จะเอาไปคำนวณนะครับ ระยะทางว่าหลังจากส่งออกไปแล้วสะท้อนกลับมาใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้เป็นการคำนวณระยะทางออกมา โดยตัวอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยนะครับ จะมีขาที่เราใช้งานอยู่ด้วยกัน 4 ขา ก็จะมีขาในส่วนของ VCC ก็ใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของขา ground นะครับ แล้วก็ในส่วนของขา trigger นะครับ แล้วก็อีกขาหนึ่งก็จะเขียนว่า Echo ซึ่งในส่วนของตัวขาแต่ละตำแหน่งเนี่ยนะครับ เราจะไปต่อในส่วนของ arduino ดังนี้นะครับ ในลักษณะของการต่อกับบอร์ด arduino เนี่ย สมมุติว่าตัวบอร์ดล่างนี้เป็น arduino ในส่วนของไฟ 5 โวลต์นะครับ ต่อกับ 5 โวลต์ปกติ ก็ขา 5 โวลต์นะครับ ส่วน ground นะครับ ก็จะไปต่อกับในส่วนตัว G ในบอร์ด arduino นะครับ ส่วนสายสัญญาณนะกำหนดขาได้เองนะ ที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้ขา trigger เป็นขา 9 นะครับ แล้วก็ในส่วนของขา Echo นะครับ เป็นขา 10 ในลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้คือไฟ 5 โวลต์นะครับ ดังนั้นขาที่ต่อใช้งานจริงๆ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ขา หลังจากนี้เราจะมาดูกันต่อนะครับว่าเราจะเขียนโปรแกรมยังไง แล้วต่อวงจรจริงยังไงนะครับ
ในการต่อวงจรก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็เอาตัว Ultrasonic เนี่ยเสียบลงในบอร์ดเลยนะครับ โดยตำแหน่งขาของมันเนี่ยมันจะมีขา VCC กับขา ground ก็คือ VCC จะเป็นสีส้มนะครับ ground ในที่นี้ผมใช้สีดำ ผมก็เอา VCC กับ ground มาลงไว้ยังตำแหน่งของตัวขา ground กับขาแหล่งจ่ายไฟ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีขา trig นะครับ ซึ่งในที่นี้จะเป็นสายสีแดง แล้วก็ขาในส่วนของ Echo เป็นสายสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งในส่วนของ trig นะครับ ขา trigger เนี่ยนะครับ จะลงยังตำแหน่งขา 9 นะครับ แล้วก็ขาในส่วนของ Echo นะครับ สายสีน้ำตาลตัวนี้นะครับ จะลงยังตำแหน่งขา 10 เราสามารถไปแก้ไขในโค้ดได้นะครับ แต่ว่าในโค้ดที่เนี้ย ตัวอย่างนะครับ ผมกำหนดเป็น 9 กับ 10 เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าขา 9 กับขา 10 เราไม่ว่าง เราก็เขียนแก้ไขโค้ดแค่นั้นเองนะครับ ว่าเราจะให้ลงตำแหน่งขาไหน นี่ก็จะเป็นลักษณะการต่อวงจรง่ายๆนะครับ
เริ่มนะครับในส่วนของโปรแกรมที่ทำงานเกี่ยวกับ Ultrasonic นะครับ 2 บรรทัดแรกเนี่ยเป็นการกำหนดขานะครับ ก็จะเป็นขาในส่วนของ Trigger กับขาของ Echo นะครับ ก็จะเป็น 9 แล้วก็ 10 ตามลำดับ เราสามารถเปลี่ยนขาได้นะครับ เป็นขาอื่นในกรณีที่ 2 ขานี้ถูกใช้งานไปแล้วนะครับ ส่วนตัวแปรตัวต่อไปนะครับ จะเป็นตัวแปร duration นะครับ ซึ่งตัวแปรนี้กำหนดไว้เป็นค่า long long ก็คือเป็นค่าที่มีขนาดใหญ่ โดยในลักษณะนี้นะครับ ตัวแปรแบบ long เนี่ยนะครับ จะมีขนาดของข้อมูลมากกว่าตัวแปรแบบเป็น integer ไว้ใช้กับ ค่าตัวเลขที่มีค่าเยอะนะครับ ส่วนในส่วนของ integer เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเก็บค่า distance หรือค่าระยะห่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้4ตัวเนี่ยนะครับ หรือว่า 4 บรรทัดเนี่ยจะเป็นในส่วนของการกำหนดค่าคงที่ แล้วก็กำหนดในส่วนของตัวแปรที่ใช้งาน หลังจากนั้นของส่วนที่เป็นส่วน Setup ในส่วน Setup เนี่ยก็มากำหนดนะครับ เหมือนเดิมนะครับว่าขา ในส่วนของขา Trigger นะครับ เป็นสัญญาณ Output ก็กำหนดไปตามนี้นะครับ Trigger Pin ส่วน ขา Echo เป็นสัญญาณที่รับสัญญาณเข้ามานะครับ ว่าสัญญาณเสียงเนี่ยถูกสะท้อนกลับมาใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Echo Pin นะครับ แล้วหลังจากนั้นตัวนี้กำหนดไว้ทำไมนะครับ ตัวนี้เรากำหนดไว้เพื่อ จะดูค่าหรือว่าบางทีเราเอาไว้มอนิเตอร์สัญญาณ เอาไว้รายงานผลของตัวแปรนะครับ ถ้าในโปรแกรมเราไม่ต่อคอมบรรทัดนี้ก็ไม่มีความจำเป็น ต่อไปนะครับ ก็เริ่มจาก ในส่วนของการเขียนข้อมูลออกไปนะครับ โดยในที่นี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของ loop เนี่ยมันจะวน loop ในลักษณะนี้เขียนข้อมูลออกไปที่ขา trigger เขียนออกไปเป็นเวลา 2 microsecond นะครับ ก็แค่ 2 microsec นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการ trig ขานะครับ trig ขาในส่วนของ trigger pin เนี่ยนะครับ ให้เป็นสัญญาณ high โดยสัญญาณ high ตัวนี้ก็จะหน่วงเวลาไว้เป็นเวลา 10 microsec นะครับ แล้วก็ทำให้สัญญาณมันเป็น low อีกครั้งหนึ่ง พูดง่ายๆก็คือส่งพันไป 1 ครั้งนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ตัวพันที่ส่งไปเนี่ยนะครับ ก็ทำการเก็บค่าซึ่งในลักษณะนี้เราเรียกว่าเก็บค่า duration นะครับ โดยทำการใช้คำสั่ง punch in นะครับ เป็นการเช็คนะครับ เช็คว่า ตัว punch in เนี่ยมันมีค่าเวลาเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โดยเก็บจากค่าในส่วนของ echo pin ซึ่งเป็นในลักษณะของสัญญาณ high ที่กลับเข้ามานะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาคำนวณในส่วนของระยะห่าง ซึ่งตัวนี้เป็นสูตรในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเสียงสะท้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของ ultrasonic โดยเป็นค่าคงที่นะครับ โดยตัวเลขตัวนี้ให้ใช้ค่านี้เลยนะครับ ก็หลังจากคำนวณได้แล้วเนี่ยจะเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า distance แล้วทำยังไงต่อนะครับ ต่อไปก็คือตัวนี้เป็นการแสดงผล ซึ่งแสดงผลบนจอคอมพิวเตอร์นะครับ บอกว่าระยะทางมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็เอาค่าในส่วนของ distance เนี่ยออกมาพิมพ์ แล้วทำการหน่วงเวลาเท่ากับ 500 millisec นะครับ เพื่อแสดงผลครั้งใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆครึ่งวินาทีนะครับ ก็จะแสดงผล 1 ครั้ง ถ้าเราต้องการคำตอบยาวนานกว่านั้นก็อาจจะเป็น 1,000 millisec หรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวโปรแกรมคร่าวๆทั้งหมดนะครับ ก็จะมีลักษณะดังนี้
มาดูในส่วนของผลการทดลองนะครับ ตอนนี้ผมเอาตัว Ultrasonic ตัวนี้นะครับ ได้ต่อ โดยลักษณะของ Ultrasonic ตัวนี้มันห่างจากตัวจอคอมพิวเตอร์เนี่ย โดยตัวเลขโดยประมาณนะครับ น่าจะประมาณ 10 กว่าเซนนะครับ แล้วไปสังเกตดูที่ผลนะครับ ผลตอนนี้มันบอกว่า distance ประมาณ 11 เซนนะครับ แล้วผมจะลองขยับดูนะครับ ขยับเข้าใกล้คอมพิวเตอร์ดู เข้าใกล้กับตัวจอคอมพิวเตอร์ดูนะครับ สังเกตดูผลนะครับ เหลือ 10 เซนนะครับ ขยับเข้าใกล้ไปเรื่อยๆ เหลือ 7 เซน 6 เซนนะครับ เนี่ยนะครับ เอาไปจนชิดกับจอคอมเลยนะครับ ตอนนี้เหลือ 3 เซน สังเกตดูระยะห่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับเราจะดัดแปลงตัว Ultrasonic ตัวนี้เพื่อใช้เป็นตัวป้องกันรถที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ ไม่ให้มันชนนะ อันนี้ก็คือลักษณะผลการทดลองที่ได้นะครับเนี่ยระยะห่างโดยประมาณนะครับ ประมาณ 10 เซน 10 เซนกว่าๆนะครับ ผลที่ได้ออกมา 10 เซนนะครับ นี่ก็คือค่าที่ได้ แล้วเราจะเอาตัว Ultrasonic เนี่ยนะไปประยุกต์ใช้กับในส่วนของตัวรถเพื่อป้องกันการชน